แรงบันดาลใจของผมคือดูดีในสายตาตัวเอง อยากทำให้ร่างกายเป็นงานศิลปะ ผมคิดแบบว่าหนึ่งบวกหนึ่งไม่ใช่เท่ากับสอง เช่นถ้าเราเอาตัวเองไปจับดัมเบล มันไม่ใช่แค่ยกเวท มันมีเรื่องของหายใจ มันมีเรื่องของการผ่อนคลาย มันมีเรื่องของ emotional มันมีเรื่องของอะไรรวบรวมอยู่ในวันนั้นเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่ผมเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องกับแค่เอาตัวเองไปยกเหล็กแล้วจบ คนที่จะเป็นไอดอลเราอ่ะนั่นหมายความว่าเขาจะต้องมีสิ่งบางอย่างที่กระตุ้นเราให้เราเนี่ยลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเราเอง ถามว่าวันนี้รู้สึกยังไงกับคำว่าตัวเองเป็นไอดอลแล้ว ก็ดีใจที่รู้สึกว่าสิ่งที่เราพากเพียรมาได้เกิดประโยชน์ต่อคนครับ สิ่งหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมากก่อนการออกกำลังกายทุกครั้งเลย คือการทำสมาธิให้จิตใจของตัวเองมีความคอนเน็กกลับมาสู่ร่างกาย ตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อน พอผมเห็นภาพชัดปุ๊บผมจับดัมเบลแล้วผมก็ยิ้มตามที่ผมสร้างภาพไว้ในหัว แล้วผมก็ไม่ได้นับหนึ่งทีสองทีนะเปล่าผมนับหนึ่งแสน สองแสน สามแสน สี่แสน แล้วผมก็พักแป๊บหนึ่งดูอ๋อวันนี้เงินเข้าบัญชีห้าแสนละไปต่อหกแสน เจ็ดแสน ข้อหนึ่งที่ผมได้แน่ๆเลยนะจากการเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองมาแล้วก็คือว่าให้ลงมือทำด้วยความรักจริงๆต่อตัวเองบ้านหลังนี้คือร่างกายนะมีฟังก์ชันเต็มไปหมดหัวใจทำงานปอดทำงานม้ามทำงานสมองทำงานทุกอย่างต้องการสารอาหารของตัวเองต้องการการดูแลของตัวเองแต่ถ้าเราแคร์ตัวเองมากเราจะตั้งคำถามเลยว่าสิ่งที่เรากินน่ะ มันเข้าไปก่อกวนหรือเข้าไปบำรุงในระยะยาวกันแน่การออกกำลังกายเนี่ยเราใช้ใจเราใช้กายแล้ว อีกอันหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือเราต้องใช้ความรู้ด้วยแต่ถ้าไม่มีชุดความรู้เหล่านั้นเราอาจจะใช้วิชาที่ผิดไปตลอดชีวิตก็ได้ แล้วสิ่งที่ผมรู้คุณก็จะได้รู้ สวัสดีครับหมอปิแอร์
สวัสดีครับคุณก๊อต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับหมอครับ
โอ้สบายดีครับ
ครับนี่ผมเพิ่งออกกำลังกายเสร็จครับตอนนี้ก็ เอ่อวันนี้ทำไปหลายอย่างเหมือนกัน
อ๋อดีเลยครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมว่าเรามาแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังกันหน่อยดีกว่าว่าปกติคุณก๊อตสไตล์การออกกำลังกายเนี่ยครับที่ทำจะให้แบบโอ๊ยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่างกายสมส่วนดูดูดีอย่างเงี้ยครับมีรูปแบบทำยังไงบ้างครับ
จริงๆของผมก็ค่อนข้างไร้รูปแบบนะครับขึ้นอยู่กับสเกจเวลาว่าอาทิตย์ไหนที่สามารถเล่นเวทได้เต็มที่ก็จะเวท
ครับ อื
อาทิตย์ไหนที่เอ่อมีเวลาน้อยหน่อยก็อาจจะเป็น full body แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมเรื่องของโยคะหรือ stretching เข้าไป
ดูเหมือนคุณก๊อตจะผสมการออกกำลังกายหลาย ๆ แบบเนาะมีทั้ง weight training
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
อืมครับ
ผมรู้สึกว่าเอ่อร่างกายมันมันมันไม่ได้มีความสำคัญแค่กล้ามเนื้ออย่างเดียวมันมีอย่างอื่นด้วยที่ต้องให้ความใส่ใจ
ครับ อืมจริง ๆ แล้วอันนี้ตรงตามหลักเลยครับ ที่เราแนะนำให้จริง ๆ คนทั่วไปที่ไม่เป็นโรคอะไร หรือว่ามีโรคประจำตัวนะครับในการออกกำลังกาย เราก็อยากจะให้ออกกำลังกายโดยผสมผสานหลาย ๆ อย่าง มีทั้ง cardio เนาะได้ผลดีต่อสุขภาพหัวใจ weight training ได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสามารถทำที่เป็น stretching การยืดหยุ่นโยคะอย่างเงี้ยครับก็ส่งผลดีต่อสุขภาพโดยทั่วไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่น่าสนใจเลย
ครับผม
อีกคำถามหนึ่งคุณก๊อตคุณก๊อตหาความรู้ยังไงครับในการออกกำลังกายปกติแล้วครับ
เอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมก็จะมี ผมต้องหาครูที่แท้จริงด้วย
อืม
ครูที่แท้จริงก็คือเทรนเนอร์ที่เก่งจริงๆแล้วก็หมอที่เก่งจริงๆอย่างหมอปิแอร์นี่ก็จะเป็นหนึ่งในคนที่ผมจะต้องปรึกษาอีกหลายเรื่อง <laughs> คือพูดง่ายๆคือหาความรู้จากคนที่รู้จริงแล้วนำความรู้มาทดลองใช้แล้วสังเกตผลลัพธ์ของตัวเองทุกสัปดาห์
ครับ โอ้โห โอ้ยครับผมขอบคุณครับ เห็นด้วยเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยมีการศึกษาเลยคุณก๊อตว่าการที่เราทำอะไรนะครับแล้วเราสามารถที่จะ
ครับ
track จดบันทึกเนาะเฮ้ยดูข้อมูลตัวเองแล้ว
ครับ
มันสามารถที่จะส่งผลให้เราเนี่ยอยู่กับสิ่งนั้นได้นานนะครับแล้วก็ได้ผลประโยชน์ต่อการออกกำลังกายด้วย
ครับ อีกหนึ่งคำถามครับพี่หมอครับ
ครับมาเลย
เอ่อพอดีว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ออกกำลังกายมาพร้อมผมเลยนะ
ครับ
เขาก็จะท่องอยู่ประโยคเดียวว่าที่เขาไม่มีกล้ามท้องเนี่ยเป็นเพราะกรรมพันธุ์เขา
อืมครับ
แต่ผมก็พยายามที่จะบอกเขาว่าเออมันไม่ใช่นะ
<laughs> ครับครับ
แล้วผมพูดเองเขาไม่เชื่อ
ครับ
ผมต้องรบกวนหมอปิแอร์อธิบายหรือขยายความเรื่องนี้หน่อยได้ไหมว่ามันเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ จริงๆคุณก๊อตพูดถูกเลยครับกรรมพันธุ์ส่วนใหญ่เจอน้อยมากเลยคุณก๊อตเนาะส่วนใหญ่ที่เล่นแล้วไม่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นเล่นกล้ามแล้วไม่ชัดอย่างเงี้ยครับเกิดจากการที่มีความรู้ไม่มากพอแล้วก็เล่นผิดวิธีเนาะหลักๆที่เจอบ่อยเลยคือเล่นไม่หนักพอนะครับว่าการที่จะทำให้ร่างกายมีกล้ามเนื้อที่ชัดเจนเนี่ยจริงๆต้องเล่นถึงน้ำหนักนึงเนาะเพื่อจะให้ร่างกายเนี่ยมันมีการสร้างมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาได้นะครับและอีกอันนึงคือคุมอาหารคือบางคนเนี่ยเฮ้ยเล่นอย่างเดียวเลยออกกำลังกายอย่างเดียวเลยแต่ว่าไม่ดูอาหารเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องโปรตีนไม่ถึงหรือเปล่าเนาะไม่มีสารอาหารไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อหรือบางคนกินพวกคาร์โบไฮเดรตเยอะนะครับกินพวกของหวานเยอะกลายเป็นว่ามีชั้นไขมันมันมีกล้ามเนื้อข้างในนะแต่มีชั้นไขมันเยอะก็ไม่เห็นซิกแพคเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าอาจต้องลองปรับเปลี่ยนครับศึกษาหาข้อมูลมากขึ้นแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม อ๋อ ครับ เนี่ยแหละดีเลยครับผมจะเอาคำพูดของหมอปิแอร์เนี่ยไปยืนยันให้เขาดูว่าไม่ว่า genetic เขาจะเป็นยังไงแก้ไขได้ด้วยการหาความรู้ใหม่
ครับ สุดท้ายนี้คุณก๊อตมีคำถามอะไรไหมเอ่ยวันนี้ผมมาตอบคำถามทุกคำถามเลยคุณก๊อต
มีมีมีครับมีครับเมื่อกี้ทางบ้านส่งส่งส่งคำถามเข้ามาครับผมเขาพอเขารู้ว่าผมจะคุยกับหมอปิแอร์เนี่ยเขาส่งคำถามมาเลยบอกพี่คะหนูตัวกลมมากค่ะ
ครับ เออครับ
แล้วหนูก็ออกกำลังกายหนักมาก แล้วน้ำหนักหนูก็ลงนะคะ แต่สักพักน้ำหนักหนูก็ไม่ลงอีกเลยค่ะ
ครับ
น้ำหนักหนูเท่าเดิมค่ะทำไงดีคะ
ครับ
อยากจะน้ำหนักลดลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ จริงๆอันนี้เป็นปัญหาโลกแตกมากเลยคุณก๊อต จริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆเลยคือผมดูแลคนช่วยช่วยคนไข้นะครับหลายๆคนลดน้ำหนักเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาที่เจอเป็นเรื่องปกติเลยคุณก็รู้ไหมว่าร่างกายเราฉลาดร่างกายเราจดจำครับว่าน้ำหนักเราเท่าไหร่เนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดน้ำหนักไปนะครับร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนหรือการเผาผลาญเนี่ยเพื่อทำให้น้ำหนักกลับไปสู่จุดเดิมคุณก๊อตเพราะฉะนั้นจากเดิมที่เคยทำแล้วได้ผลมันจะไม่ได้ผลแล้วเนาะมันวิธีการทำคือเราต้องมีการเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนลักษณะไปอย่าทำอะไรซ้ำเดิมจำเจเพราะฉะนั้นร่างกายเขาเขาจดจำว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ผลแล้วเพราะฉะนั้นให้ลองเปลี่ยนครับลองแนะนำเพื่อนว่าลองเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายดูมีความเพิ่มความหนักเบามากขึ้นครับอาจจะช่วยได้ครับคุณก๊อตครับ
<laughs> ครับ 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 อันนี้อยู่บ้านเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับครับ
โอ้บ้านสวยนะครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคครับแล้วก็มาอัปเดตให้ผมฟังคุณก๊อตว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับสวัสดีครับพี่หมอไว้เจอกันนะครับ
ครับ
รักษาสุขภาพครับ
ครับผมผมติดตามอยู่นะครับคุณก๊อต
ขอบคุณมากครับ
ครับ
สุขภาพดีคุณก็มีได้นะครับ การดูแลตัวเองนะครับ ต้องทำไปตลอดชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นหาวิธีที่สนุกในการดูแลตัวเองให้ได้ครับ เมื่อไหร่ที่เรารักร่างกายหรือรักสิ่งใดก็ตาม เราจะดูแลสิ่งนั้นโดยที่ไม่คิดว่าเป็นภาระ แค่รักตัวเองให้มากขึ้น ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ